ช่วงนี้ตลาดการเงินโลกผันผวนครับเราก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ในตลาดเงินและตลาดทุนสิ่งที่สำคัญที่ตอนนี้เราจะต้องจับตาก็คือการเคลื่อนย้ายของเงินทุนทั่วโลกณตรงนี้น่าจะช่วยให้เราเห็นโอกาสในการลงทุนดีมากขึ้นหรือเปล่ายังมีจังหวะอะไรที่เราจะต้องไปตามดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญจากทาง LH Bank Advisory มาเล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้ไปดูภาพรวมกับคุณทวีรัตน์กันก่อนครับ
ค่ะนะคะมาดูกันต่อนะคะก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ตามดูกันนะคะว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยมันมีปัจจัยมากมายเข้ามากระทบกับการลงทุนของเราเงินทุนเคลื่อนย้ายไปที่ไหนกันบ้างก็ต้องทำความเข้าใจถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะเห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้นก็จะวางกลยุทธ์ได้ดีขึ้นนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูค่ะตามรอย capital flow ค่ะหาโอกาสลงทุนในช่วงความเสี่ยงที่เราเจอรอบด้านจริงๆนะคะหนีไม่พ้นค่ะปัญหาทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์การฟื้นตัวของโควิด -19 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเศรษฐกิจหลายประเทศฟื้นตัวได้ดีแล้วบางประเทศยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่ก็ยังเจอโรคใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะความขัดแย้งด้านสงครามการค้าด้วยไปดูกราฟิกแรกกันก่อนค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมหลายคนบอกว่า Sell in May นะคะแต่เราก็ต้องดูจริงๆว่าแล้ว Sell in May สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนี่คือภาพค่ะพาไปดูตลาดของสหรัฐก่อนนะคะผลตอบแทนของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแต่ละดัชนีบรรทัดแรกเลยคือ S&P 500 ค่ะคือบรรทัดนี้นะคะ S&P 500 ตามมาด้วยดาวโจนส์ Industrial นะคะในช่วงเดือนแรกถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านี้คือเดือนพฤษภาคมขออภัยพฤษภาคมเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยปิดตลาดไปเนี่ยยังบวกได้นะคะ 0.01% สำหรับ S&P 500 ดาวโจนส์บวกขึ้นมา 0.04% แต่ที่น่าสนใจคือดู year to date ค่ะตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ S&P 500 เนี่ยนะคะติดลบไปแล้ว 13.3% ด้วยกันนะคะขณะที่ดาวโจนส์ติดลบไป 9.21% ด้วยกันนะคะถ้าเป็นหุ้นกลุ่มไซส์ขนาดกลางนะคะ S&P Mid Cap เนี่ยก็ติดลบไป 11.51% ตัวเล็กหน่อยนะคะ Small Cap ก็ติดลบไป 11.85% ใกล้ๆกันนี่คือภาพค่ะของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะที่ปิดตลาดณเดือนพฤษภาคมตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมดูไม่ค่อยสวยนะคะแม้ว่าจะถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้จะบวกได้เบาๆเล็กๆน้อยๆไปดูกราฟิกถัดไปค่ะไปดู ดัชนีนะคะ MSCI ของทั่วโลกหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะบรรทัดแรกเลยคือ MSCI World ค่ะดูในช่องของในเทียบเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนะคะผลตอบแทนนับถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมถ้าเป็น MSCI World เนี่ยยังคงบวกได้นะคะประมาณ 0.1% ขณะที่ในกลุ่มของ emerging market ก็บวกได้ 0.4% นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวกลุ่ม topics เนี่ยก็จะบวกได้ดีหน่อยประมาณ 1.5% ด้วยกัน นี่คือผลตอบแทนที่เกิดขึ้น ดูกันต่อในกราฟิกถัดไปค่ะ มีผลสำรวจมาฝากกันนะคะ เป็นผลสำรวจจากทางด้านของ Charles Schwab ในไตรมาส 2 นะคะ ของปีนี้ 2022 เข้าไปสำรวจความคิดเห็นค่ะของกลุ่มคนเนี่ยนะคะว่าเขากังวลใจอะไรสำหรับนักลงทุนรายย่อยที่คุณกังวลใจมากที่สุดเลย เกี่ยวกับการลงทุนของคุณอันดับหนึ่งเลยเงินเฟ้อค่ะ กลัวเรื่องเงินเฟ้อนะคะ inflation ไป 18%ด้วยกันนี่คือความกังวลใจ ต่อมาค่ะความขัดแย้งทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์นะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็โอกาสที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ recession ตามมาด้วยเนี่ยนะการครองพื้นที่ทางด้านการเมืองนะคะในวอชิงตันดีซีในอเมริกา แล้วก็ไล่มาจนถึงความผันผวนความไม่แน่ไม่นอนนะคะจากความผันผวนของตลาดนะคะ 8%แล้วก็ผลที่ ความผันผวนของตลาดที่จะเกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าตลาดเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงมากเกินไปแล้วนะคะรวมถึงการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดนะคะในช่วงเดือนที่จากเวลานี้ต่อไปเนี่ยนะคะที่เขาประกาศกันออกมาเนี่ยทำให้เกิดความกังวลใจแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถึง 18% ค่ะกังวลใจเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อ มันมีปัจจัยต่างๆ มากมายเกิดขึ้น แล้วเม็ดเงินล่ะ โยกไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะ ไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ เม็ดเงินที่โยกเข้าไปเนี่ยนี่เป็นกลุ่มส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะใน ETF ประเภทต่างๆ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ปรากฏว่าก็ไปอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐสักค่อนข้างที่จะเยอะ ในแท่งสีน้ำเงินกับแท่งสีเขียวเนี่ยแท่งสีเขียวจะเป็นลักษณะของค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นนะคะ ดูแล้วเนี่ยแม้ว่ามันจะมีการโยกเงินเข้าไปอยู่ในกลุ่มของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะรวมถึงตลาดหุ้นอื่นๆที่พัฒนาแล้วไม่รวมอเมริกาเนี่ยจะปรับตัวค่อนข้างดีในพฤษภาคมแต่ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยแล้วยังค่อนข้างจะลดลงค่ะถ้าดูช่องสุดท้ายเลยเนี่ยนะคะการลงทุน ETF ที่เป็นธีมนะเกาะธีมมา thematics เนี่ยปรากฏว่าถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยเนี่ยลงไปถึง 42% เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่ามีความผันผวนของตลาดค่อนข้างที่จะเยอะในเดือนพฤษภาคมทีนี้ เราไปดูกันต่อค่ะในกราฟิกถัดไปแยกไปเลยนะคะในแต่ละประเภทของสินทรัพย์นะคะเงินลงทุนแยกตามประเภทสินทรัพย์ในเดือนพฤษภาคมค่ะในเดือนพฤษภาคมที่มาอันดับหนึ่งเลยคือไปลงอยู่ในช่องของตลาดหุ้นนะคะ Equity ในพฤษภาคมเนี่ยอยู่ที่ 38,700 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐไปลงใน Fixed Income นะคะก็ 34,300 กว่าดอลลาร์สหรัฐไปอยู่ในกลุ่มของสินค้าโภคภัณฑ์หรือ Commodity เนี่ยลงไป 3,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ว่าถ้าดูตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าสัดส่วนระหว่าง Equity นะคะหรือตัวตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆเลยน้ำหนักก็ลงไปที่หุ้นนะเยอะเลยทีเดียวนะคะ 172,715 ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะนี่คือภาพที่เกิดขึ้นดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปเราไปเจาะในกลุ่มของตัว commodity กันนิดหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มสินค้าพวกโภคภัณฑ์ทั้งหลาย 5 ตัวค่ะ 5 ตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นในปีนี้เนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยน้ำมันหลายคนบอกว่าน้ำมันแพงมากนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 9.5% ในเดือนพฤษภาคมขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์ทะเลเหนือเนี่ยพุ่งขึ้นประมาณ 12.5% ในเดือนเดียวกันก๊าซธรรมชาติก็ขึ้นนะคะขึ้นทำลายสถิติสูงสุดในรอบ 14 ปีมากกว่า 6% ในพฤษภาคมค่ะแล้วก็ราคาก๊าซเนี่ยนะคะพุ่งไปแล้วปีนี้นะคะถึง 150% ด้วยกันค่ะเพราะว่าประเด็นเรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยังครองพื้นที่ของตอนนี้นะเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจอยู่ไปดูต่อค่ะที่ทองคำและโลหะมีค่านะคะทองคำหลายคนบอกว่าในช่วงเวลาที่เงินเฟ้อขึ้นเนี่ยเป็น safe haven นะคะคนก็จะวิ่งเข้าไปหาทองคำก็คือป้องกันความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อโกลแมนแซคคาดว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะทำสถิติสูงสุดได้ที่ 2,500 ดอลลาร์สหรัฐนะคะเพราะว่าความต้องการของธนาคารกลางกับนักลงทุนมากขึ้นเพราะว่าความไม่แน่นอนในทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยกันนะคะดูกันต่อที่ข้าวสาลีค่ะราคาข้าวสาลีนี่ก็เพิ่มขึ้นนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเกิดขึ้นเนี่ย หลังจากเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะคะที่เขาส่งออกข้าวสาลีค่อนข้างที่จะเยอะก็ทำให้ข้าวสาลีขาดตลาดไปนะคะต่อมาด้วยพาราเดียมค่ะในมีนาคมเนี่ยราคาพาราเดียมทำสถิติสูงสุดนะคะ 3,400 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์เขามีความกังวลใจเกี่ยวกับความชะงักงันของตัวเลขต่างๆเนี่ยแหละค่ะก็ต้องบอกว่านี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่หมดนะคะเราไปดูในกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันหน่อยเพราะว่านักลงทุนบอกว่าในช่วงเงินเฟ้อกังวลใจไปเข้าที่ทองคำกันค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงที่ผ่านมามีช่วง peak ๆนี่ที่ทะลุ 2,000 เหรียญขึ้นไปตอนนั้นมีความกังวลใจใหม่ๆเลยเนี่ยนะ ในช่วงปีนี้นะคะไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะตอนที่สงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยคุกรุ่นรุนแรงมากทองคำก็ดีดตัวขึ้นไปหลังจากนั้นก็ย่อลงมานะคะอยู่ประมาณเรื่อยๆ 2,000 เหรียญก็ล่าสุดอยู่สักประมาณ 1,800 กว่าเหรียญนะคะก็ขยับขึ้นขึ้นลงลงตามปัจจัยที่เกิดขึ้นด้วยกันทีนี้อย่างที่บอกกันไปก็ต้องดูค่ะเพราะว่าโกลแมนแซกบอกอาจจะเห็นได้ที่สักประมาณ 2,500 เหรียญนะคะแต่บางสำนักอย่าง Trading Economics เขาบอกว่าไตรมาส 2 ทองคำน่าจะเห็นสักประมาณ 1,830 เหรียญหลังจากนั้นเนี่ยไตรมาส 3 1,810 เหรียญไตรมาส 4 1,700 กว่าเหรียญนะคะแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสแรกของปีหน้าก็ยังคงอยู่ประมาณ 1,700 กว่าเหรียญแต่ละสำนักก็มองทิศทางแตกต่างกันไปกราฟิกถัดไปค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูสินค้าเกษตรกันนิดหนึ่งนะคะราคาสินค้าเกษตรเนี่ยแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะตามระยะเวลาที่จะผ่านไปจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองข้าวสาลีน้ำมันปาล์มข้าวฝ้ายข้าวโพดราคาปัจจุบันเพิ่มมาแล้วและจากนี้ไปในแต่ละไตรมาสคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะทยอยปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงไตรมาสแรกของปี 2566 ด้วยกันกราฟิกอีกหนึ่งกราฟิกค่ะไปดูม้านอกสายตาอย่างจีนกันหน่อยนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาจีนนี่เขามีการปรับกฎระเบียบในประเทศอาจจะทำให้ดู drop หรือตกลงไปบ้างแต่ล่าสุดนะคะดัชนีของหุ้นจีนเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นนะ ค่อยๆดีขึ้นนะคะก็ฮั่งเส็งเทคของเขาเนี่ยปิดพุ่งขึ้น 4.6% ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะอย่างเช่นนั้น NASDAQ Golden Dragon China Index ก็เพิ่มขึ้นนะคะ 7.8% เพราะจีนบอกแล้วว่าเขาจะผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆในที่เกิดขึ้นที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ในกลุ่มของเทคนะคะพร้อมที่จะผลักดันกระตุ้นเศรษฐกิจเต็มที่เลยทีเดียวนี่คือภาพค่ะในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเราล่ะจะต้องจับทิศจับทางการลงทุนอย่างไรก็ต้องสอบถามผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
ครับไปร่วมกันพูดคุยกับดร.กวิน ภู่พกสกุลผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนครับดร.กวินอยู่ในสายกับรายการเศรษฐกิจ Insight สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับดร.กวินครับตลาดดูผันผวนแบบนี้นะครับแต่ทำไมยังมีเงินไหลเข้ากอง ETF โดยเฉพาะในตลาดสหรัฐอเมริกาอยู่ล่ะครับ
ครับต้องบอกว่าในช่วงระยะสั้นนะครับนักลงทุนบางส่วนเองเนี่ยเริ่มคาดการณ์สถานการณ์เชิงบวกต่อตลาดการลงทุนนะครับผ่าน3ปัจจัยคือ1เลยเนี่ยการปรับตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปีเนี่ยที่ระดับประมาณสัก100 basis point ในปัจจุบันนะครับเป็นระดับที่เรียกว่าในปีที่ผ่านมาคือ2021เนี่ยเป็นระดับที่ขึ้นมาแบบน่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเริ่มเห็นการปรับตัวลงนะครับของตัวพันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปี และในระยะสั้นเนี่ยทำให้นักลงทุนเองเนี่ยเริ่มคาดการณ์ว่าตัวอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอาจทำจุดสูงสุดของปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยซึ่งการคาดการณ์เช่นนี้จะเป็นผลบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับที่จะทำให้มีความสนใจ น่าสนใจมากขึ้นนะครับผ่านตัว earning yield gap ในประเด็นที่2เนี่ยก็มีการคาดการณ์ตามมาอีกนะครับว่าเงินเฟ้อเองในปีนี้ก็อาจจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเช่นกันนะครับส่งผลให้ โอกาสที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในโทนที่แข็งกร้าวเหมือนเดิมเนี่ยนั้นลดลงนะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยที่เป็นปัจจัยบวกใหม่เข้ามาก็คือเป็นการเปิดเศรษฐกิจของจีนนะครับก็ส่งผลให้ปัจจัยบวกในตลาดการลงทุนเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มเห็นฟันฟลอที่กลับเข้ามานะครับในกลุ่มของสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงของ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะนอกจากนี้คาดการณ์การลงทุนในเดือนมิถุนายนยังไงบ้างคะรวมถึงมีปัจจัยอะไรไหมที่เราควรจะจับตาดูเป็นพิเศษค่ะ
ต้องบอกว่า LH Bank Advisory นะครับยังคงมองว่าตลาดการลงทุนในช่วง 2-3 สัปดาห์นะครับที่ผ่านมาที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยยังเป็นการปรับตัวขึ้นระยะสั้นนะครับจากการเกิดแค่เป็นตัว technical rebound นะครับเนื่องจากว่าตัวราคาดัชนีในระยะสั้นเนี่ยมันปรับตัวลงมาค่อนข้างต่ำนะครับ สิ่งสำคัญเลยที่อยากจะ เชิญชวนแล้วก็ชี้ชวนให้นักลงทุนเนี่ยมองเห็นนะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยควรจะใช้จังหวะของตลาดเช่นนี้เนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมานะครับเป็นการปรับพอร์ตของนักลงทุนในภาพรวมนะครับไม่ใช่การเข้าลงทุนเพิ่มเติมนะครับหากมองไปข้างหน้าเนี่ยจะพบว่าปัจจัยกดดันสำคัญเนี่ยยังคงเป็นเรื่องของราคาเป็นปัจจัยหลักนะครับโดยที่หนึ่งเลยเนี่ยเรายังคาดการณ์ว่าราคาพลังงานเนี่ยที่ได้รับแรงหนุนใหม่จากตัว pent up demand นะครับของการเปิดเศรษฐกิจของฝั่งฟากฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสิงคโปร์เอ่ยนะครับแล้วก็หลักๆเลยคือสิงคโปร์นะครับที่คนไทยเนี่ยเริ่มออกไปเที่ยวกันแล้วนะครับแล้วก็โอกาสที่จีนจะเปิดประเทศกลับมาเนี่ยก็จะทำให้ฝั่งของ EM ทางภาพรวมเนี่ยมันก็จะปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่2เลยราคาต้นทุนการผลิตเองเนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นผ่านสถานการณ์พวก price spiral ต่างๆนะครับก็ยังเป็น ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อเองเนี่ยมันยังปรับตัวต่อไปได้นะครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยต้นทุนแรงงานปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 5.6% แล้วนะครับไม่รวมราคาน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคาดการณ์ว่าตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยน่าจะยังปรับตัวเพิ่มต่อไปได้นะครับยังไม่อาจจะยังไม่ได้ ปรับตัวลงยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นเป็นทำจุดสูงสุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีภาพของการสร้างงานนะครับที่กลับมา ในระดับช่วงก่อนโควิดนะครับผสมกับพวกต้นทุนที่มันสูงขึ้นเนี่ยทำให้เรายังคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เนี่ยมีโอกาสที่ บริษัทใหญ่หลายๆที่เนี่ยอาจจะต้องเริ่มลดต้นทุนนะครับโดยการลดพลังงานแล้วก็อย่างที่สองเลยเนี่ยตัวต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะไปกัดกินตัวกำไรนะครับการคาดการณ์กำไรของบริษัทจดทะเบียนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นภาพรวมทั้งหมดผมยังคิดว่าในอนาคตเองเนี่ยความเสี่ยงมันยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งพยายามผลีผลามแล้วก็กระโดดเข้าลงทุน ในสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้นะครับ
ครับดร.กวินครับถ้าอย่างนั้นมองต่อทั้งในเดือนมิถุนายนและก็ไปไตรมาสถัดไปครับวิธีคิดวิธีมองตลาดในการลงทุนจากนี้ต่อไปแนะนำยังไงดีครับ
ครับอย่างที่เน้นไปนะครับการลงทุนมันคือการวัดความอดทนและก็มีวินัยนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ส่งใน sector ไหนในกลุ่มไหนเนี่ยก็ควรจะต้องอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับลบภาพล้างภาพเก่าๆในช่วงการลงทุน10 ปีที่ผ่านมานะครับเรายังคงมองนะครับแล้วก็ย้ำว่าใช้ จังหวะในการตลาดที่ปรับตัวขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับพอร์ตให้มาอยู่ในหุ้นกลุ่มพื้นฐานดีนะครับแล้วก็เป็น หุ้นนะครับหรือเป็นการลงทุนที่มีกลยุทธ์ในการป้องกันความเสี่ยงจากตลาดขาลงนะครับแล้วก็ในอันที่2เลยเนี่ยยังคงต้องเป็น selective buy นะครับในกลุ่มที่มีแนวโน้มการเติบโตของผลกำไรตามสภาพเศรษฐกิจในอนาคตนะครับเช่นพวกกลุ่มของกระแสการเปิดเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สถานการณ์ ในกลางแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรงแรมเลย เรือสำราญอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กลุ่มอสังหาที่จะเริ่มฟื้นตัวตามกระแสการเปิดเมืองแล้วก็ใช้ hedging ตัวเงินเฟ้อได้นะครับ ในอันสุดท้ายที่แนะนำนะครับก็คงหนีไม่พ้นจีนนะครับตอนนี้คงต้องบอกว่าทุกท่านเนี่ยคงไม่ได้มีความสงสัยเรื่องราคาของดัชนีจีนที่มันปรับตัวลงมาต่ำกว่าราคาตัวระดับมูลค่าพื้นฐานแล้วนะครับแต่ที่สำคัญเราเห็นการผ่อนคลายนโยบายการควบคุมจากทางฝั่งรัฐบาลนะครับแล้วก็ ผลกระทบของตลาดอสังหาที่มันเริ่มเบาบางลงนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้คิดว่าตลาดหุ้นจีนน่าจะค่อยๆทยอยฟื้นตัวดีนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดเองเนี่ยพยายามเลือกนะครับแล้วก็ลงทุนในธุรกิจที่มีอำนาจในการตั้งราคาหรือตัว pricing power เพื่อจะต่อสู้กับตัวเงินเฟ้อให้ได้นะครับก็เป็นภาพทั้งหมดที่เราแนะนำไว้ครับผม
ได้ครับคำแนะนำค่อนข้างชัดเจนนะครับขอบคุณดร.กวินครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเป็นความเห็นจากดร.กวินครับจาก LH Bank ครับคุณชวีรัตน์ครับ
ค่ะนะคะสำหรับการลงทุนค่ะเราก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนนะคะรวมถึงล่าสุด LH Bank ค่ะก็ออกแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับ ลูกค้าบุคคลค่ะกับบัญชีเงินฝากประจำดอกเบี้ยแรงนะคะโดนใจ 12 เดือนและ 15 เดือนค่ะรับดอกเบี้ยสูงสุดนะคะ 1.25% ต่อปีค่ะฝากขั้นต่ำคือ 100,000 บาทเปิดบัญชีได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้คุณผู้ชมหากว่าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทรไปที่ 1327 ค่ะ
ช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ